เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อคอมพิวเตอร์สามารถควบคุมการใช้ชีวิตของคนทั่วโลกได้ มีเงินแต่จะไม่สามารถซื้ออะไรกินได้ นอกเสียจากว่าคุณจะยอมรับเงื่อนไขจากพวกมัน ใครไม่ทำตามตายสถานเดียว และถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราจะเอาตัวรอดได้อย่างไร สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์สปอยจะมาสปอยหนังเรื่อง Invasion Day ชิปไวรัสล้างโลก เนื้อหาทั้งหมดเป็นการสปอย สามารถเข้าไปชมหนังเรื่องเต็มก่อนได้ แต่ถ้าใครอยากฟังผมสปอย ก็ไปรับชมกันเลยครับ เปิดเรื่องมา นี่คืออีวาน เขาคือวิศวกรคนสำคัญของสหรัฐอเมริกา ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเขียนโปรแกรม แต่ตอนนี้เขาต้องออกจากงาน เนื่องจากตอนนี้ประเทศสหรัฐอเมริกา มีหนี้สินท่วมตัว ต้องมีการลดพนักงาน เศรษฐกิจของสหรัฐกำลังจะพังลง เขากำลังนั่งปรึกษากับเพื่อนรักของเขาชื่อฟิลว่าจะเอายังไงกันต่อ หนำซ้ำบ้านของเขายังถูกยึด เพราะไม่มีเงินชำระหนี้ และฟิลก็บอกว่าถ้านายมีอะไรอยากให้ฉันช่วย โทรมาแล้วกัน หลังจากนั้นอีวานกับครอบครัว ก็ออกเดินทางไปที่บ้านปู่ของเขา ซึ่งตอนนี้ปู่ของเขาก็เสียชีวิตแล้วนะครับ อีวานและครอบครัวจึงจะไปอาศัยอยู่ที่นั่นแทน นี่คือสี่ชั่วโมงก่อนการโจมตี พวกเขาได้เข้าไปในมินิมาร์ทเพื่อจะซื้อของกิน เรดภรรยาของอีวานก็เข้าไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม แต่ปรากฏว่าเครื่องมันไม่รับบัตรนะครับ ไม่สามารถกดเงินออกมาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่รูดบัตรก็ใช้การไม่ได้ ต้องใช้เงินสดเท่านั้น หลังจากนั้นก็เดินทางมาถึงบ้านของปู่เขาแล้วนะครับ ซึ่งมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากๆ และทุกคนก็รู้สึกแฮปปี้ดี เพราะว่าที่นี่น่าอยู่มากๆ เมื่อเขาเข้าไปภายในบ้าน ก็พบว่าบ้านมันดูสะอาดมากๆครับ ราวกับว่าเพิ่งมีคนอาศัยอยู่ หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงลูกสาวของเขาร้องขึ้นมา เขาก็รีบวิ่งขึ้นไปดู แต่มันก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่ปรากฏว่าในห้องนั้นมันดูแปลกๆ ซึ่งอีวานเองก็เห็นความผิดปกตินี้ว่า ข้าวของเครื่องใช้มันดูไม่คุ้นตาเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้กางเขน รูปภาพพระเยซู และเขาก็เห็นประตูบานหนึ่งมันแง้มอยู่ครับ มันมีความผิดปกติอะไรบางอย่างในห้องนี้ หลังจากนั้นก็ขอแนะนำตัวละครอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อราเชล เธอเป็นน้องสาวของภรรยาของเขา และอีวานก็บังคับให้ทุกคนออกไปข้างนอกก่อน ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมต้องออกไปข้างนอกด้วย จากนั้นอีวานก็บอกว่าให้เรเชลพาเอมม่าไปช้อปปิ้งในเมืองหน่อย ซื้อของกินเข้ามาด้วย หลังจากนั้นอีวานก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่ามีคนบุกรุกบ้านของเขา หลังจากนั้นตำรวจก็เดินทางมาถึงที่บ้านของอีวาน ซึ่งมีนายอำเภอมาด้วยนะครับ ปรากฏว่าเขาก็จับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากบ้านนะครับ เขาบอกว่าเขาชื่ออลองโซ อลองโซบอกว่าผมทำงานให้กับแจ็คอีวาน ผมมาทำงานที่นี่ในช่วงฤดูร้อน แล้วตำรวจก็มาบอกกับอีวานว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่ เขาเช่าบ้านอยู่ที่นี่นะ อีวานก็บอกว่าไม่ไม่ นี่เป็นบ้านปู่ของผม ในระหว่างนั้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นครับ มีเครื่องบินลำใหญ่บินผ่านบริเวณนั้น และก็ร่วงตกพื้น เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่ว ทุกคนก็ตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายอำเภอกับตำรวจก็บอกว่าเราต้องรีบไปที่เกิดเหตุเดี๋ยวนี้เรื่องนี้เอาไว้ก่อนและก็รีบขับรถตรงไปที่จุดเกิดเหตุเรื่องร้ายก็ยังไม่จบครับก็ยังมีเครื่องบินอีกลำหนึ่งบินมาแล้วก็ตกลงในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกันชักไม่ได้การและนี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ๆและขอแนะนำตัวละครใหม่คนนี้ชื่อว่าลุงอัลเบิร์ตซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของปู่ของเขาและทุกคนก็เข้าไปในบ้านอีวานก็รีบไปเปิดข่าวดูแต่ทีวีมันก็ดูไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้อีวานก็พยายามโทรหาฟิลแต่มันก็โทรไม่ติดครับพยายามจะเปิดวิทยุแต่มันก็หาคลื่นไม่ได้เลยหลังจากนั้นอีวานก็เข้าไปค้นดูตู้เย็นดูในครัวว่ามีอาหารอะไรหลงเหลืออยู่บ้างหลังจากนั้นก็มีแถลงการจากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับได้บอกว่าเมื่อบ่ายนี้อย่างที่ทุกคนทราบอเมริกาถูกลอบโจมตีเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเครื่องบินกว่า ห้าพัน ลำบินทั่วน่านฟ้าและก็ชนกันทั่วประเทศระบบคอมพิวเตอร์ของประเทศก็ล่มลงเห็นได้ชัดว่าอาจจะเป็นการวางแผนอย่างมีกระบวนการซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์สหรัฐแต่พอพูดได้ไม่ทันไรสัญญาณก็ถูกตัดครับและภาพที่ปรากฏขึ้นมาแทนก็เป็นธงชาติสีแดงครับ มันเป็นธงชาติของประเทศจีนทุกคนก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วและทันใดนั้นเองโทรศัพท์ของทุกคนก็ดังขึ้นพร้อมกันครับและเมื่อเอาออกมาดูมันก็เป็นเหมือนกันหน้าจอมือถือของแต่ละคนก็เป็นรูปธงชาติของประเทศจีนครับและไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยและในหน้าจอแต่ละคนมันก็ยังรู้อีกด้วยนะครับว่าเป็นมือถือของใครอยู่ที่ไหนกันบ้างอีวานก็รีบไปที่ครัวและก็เอามีดจัดการกับโทรศัพท์ของเขาและกับโทรศัพท์ของทุกคนด้วยเขารีบใช้ค้อนทุบให้พังหมดทุกเครื่องนะครับและบอกว่าเขาจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนไม่ได้มันไม่ปลอดภัยตอนนี้ทุกคนก็งงอยู่นะครับดูเหมือนว่าอีวานเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นและบอกให้ทุกคนเตรียมพร้อมการโจมตีครั้งต่อไปจะตามมาแน่นอนเลสเธอก็เริ่มร้องไห้และไฟในบ้านก็ดับลงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างใช้ไม่ได้แล้วนะครับและการโจมตีเต็มรูปแบบก็เกิดขึ้นตัดมาที่เรเชลเธอก็กำลังจะพาเอมม่ากลับบ้านแต่ในระหว่างขับรถอยู่นั้นก็เกิดเรื่องประหลาดกับรถของเธออยู่ๆรถก็ดับแล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้อีกเลยเธอก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็เลยพาเอมม่าเดินกลับบ้านครับแต่พอเดินไปได้สักพักเรเชลก็ต้องตกใจกับภาพที่เธอเห็นเมื่อเธอเห็นทั้งเมืองเกิดเพลิงลุกไหม้เกิดกลุ่มควันเต็มไปหมดมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทางด้านอีวานก็บอกกับภรรยาว่าผมจะไปตามหาลูกเองให้คุณอยู่ที่นี่กรอกน้ำให้เต็มเพื่อเอาไว้ดื่มกินและห้ามเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเด็ดขาดส่วนลุงอัลเบิร์ตก็จะไปกับอีวานนะครับ และอีวานและลุงอัลเบิร์ตก็ขับรถไปคนละคันแต่ทว่าอยู่ๆรถของอีวานก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับมันสตาร์ทไม่ติดเหมือนรถเรเชลก็เลยตัดสินใจไปขอขึ้นรถกับลุงอัลเบิร์ตซึ่งมันเป็นรถรุ่นเก่านะครับไม่มีชิปคอมพิวเตอร์อยู่ในนั้นมันจึงเป็นรถคันเดียวในบริเวณนั้นที่สามารถขับต่อไปได้ข้างทางก็มีรถใหม่ๆหลายคันก็จอดทิ้งไว้นะครับทุกคนประสบปัญหาเดียวกันคือรถสตาร์ทไม่ติด ขับมาได้สักพักก็มาเจอรถของนายอำเภอนายอำเภอก็บอกให้จอดแล้วก็บอกว่าจะขอใช้รถคันนี้ไปปฏิบัติหน้าที่แต่อีวานก็บอกว่าผมจำเป็นต้องใช้รถคันนี้ผมต้องออกไปตามหาลูกซึ่งไม่รู้อยู่ที่ไหนตอนนี้อีวานก็ไม่ยอมนะครับจึงโดนจับมาขังในคุก เวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงเวลาพลบค่ำก็ยังไม่มีใครกลับมานะครับเลสก็รู้สึกร้อนใจและบอกว่าฉันจะออกไปตามหาเอมม่าเองแล้วอลองโซก็บอกว่าไม่เป็นไรฟังผมก่อนคุณอยู่นี่ผมจะพาเธอกลับมาแล้วอลองโซก็ออกไปไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขาเพื่อออกไปตามหาเอมม่าครับโดยการขี่ม้าออกไปตามหาเพราะตอนนี้มันไม่สามารถใช้รถได้แล้วนะครับตัดมาที่เรเชลกับเอมม่าเธอก็นอนอยู่ใต้ต้นไม้รอคนมาช่วยเหลือแต่ทว่าคนที่มาเจอพวกเขาเป็นผู้ชายสองคนนี้นะครับซึ่งไม่มาดีแน่ๆเรเชลจึงหยิบสเปรย์พริกไทยขึ้นมาแต่ก็ฉีดไม่โดนเธอจึงถูกทำร้ายและหนึ่งในพวกนั้นก็ค้นดูกระเป๋าเพื่อจะหาอาหารและของมีค่าครับแต่ในตอนนั้นเอมม่าก็วิ่งเตลิดหนีไปแล้วและเรเชลก็ไม่รู้ว่าเอมม่าหายไปไหน ทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งตรงมาที่เรเชลและก็รับเธอไปแล้วก็พาเธอมาส่งที่บ้าน และรถคันนั้นก็เป็นนายอำเภอนะครับที่ขับมาส่งเลสก็ออกไปแล้วก็ถามเรเชลว่าแล้วเอมม่าล่ะเรเชลบอกว่าฉันขอโทษแล้วนายอำเภอก็บอกว่าผมจะออกไปตามหาเธอเองเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณกลับเข้าบ้านไปก่อนซะทางด้านของอีวานกับลุงอัลเบิร์ตตอนนี้ก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ประกาศเคอร์ฟิวแล้วแล้วนายอำเภอก็เข้ามาคุยกับอีวานเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นสงครามเข้าใจไหมเราสามารถพึ่งสิ่งนี้ได้มันเป็นกำไลอิเล็กทรอนิกส์สีแดงนะครับ อีวานก็ถามว่ามันคืออะไรเนี่ยนายอำเภอก็บอกว่าใส่ซะมันเป็นความปลอดภัยของนายเขาก็ให้มาสามอันนะครับเผื่อให้กับภรรยาของเขาและก็ลูกของเขาตอนนี้มีการประกาศเคอร์ฟิวแล้วประชาชนต้องสวมใส่สิ่งนี้เพื่อเป็นเครื่องยืนยันตัวตนและห้ามออกจากบ้านหลังบ่ายสามอีวานเองก็รู้สึกไม่ชอบมาพากลครับเขาจึงไม่ได้ใส่มันทันทีแต่เอากลับบ้านไปด้วยเพราะในกำไลนั้นมันก็มีธงชาติของจีนอยู่นะครับตัดมาที่บ้านเรดก็ดีใจมากเพราะว่าอลองโซเอาตัวเอมม่ากลับมาส่งให้แล้วเรดดีใจจนร้องไห้ที่ลูกสาวของเธอปลอดภัยและก็บอกขอบคุณอลองโซเป็นอย่างมากหลังจากนั้นอีวานกับลุงอัลเบิร์ตก็เดินทางกลับมาที่บ้านทุกคนก็ดีใจมากภรรยาของเขาก็ถามว่าคุณไปไหนมาเขาตอบว่าผมโดนจับขังคุกเมื่อคืนนี้แล้วก็ได้ทานข้าวด้วยกันซึ่งอลองโซเตรียมไว้ให้ ซึ่งในมือของอีวานก็กำกำไลสีแดงนั้นไว้อยู่นะครับหลังจากนั้นอีวานเขาก็เริ่มแกะกำไลเพื่อจะดูวงจรข้างในและลุงอัลเบิร์ตก็เอาวิทยุสื่อสารรุ่นโบราณมากๆนะครับเอามาให้อีวานดูเพื่อจะสามารถซ่อมแซมให้กลายเป็นเครื่องมือติดต่อได้ เขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดนั้นมันไม่ใช่ความบังเอิญเครื่องมือเครื่องใช้ทุกอย่างที่มีชิปจะสามารถถูกแฮกได้สามารถควบคุมการทำงานได้ลุงอัลเบิร์ตก็บอกว่าไอ้พวกรัสเซียเนี่ยมันน่าเกลียดจริงๆอีวานบอกว่าไม่ใช่รัสเซียหรอกแต่เป็นพวกจีนน่ะอเมริกานั่นแหละที่พัฒนาขึ้นแต่จีนนั่นแหละที่แฮกเข้ามาแล้วจีนทำแบบนี้ทำไมราเชลถามแล้วอีวานก็บอกว่ารัฐบาลสหรัฐอ่ะยืมเงินจากจีนเป็นเงิน สามพัน ล้านดอลลาร์ตอนนี้ประเทศของเรามีหนี้สินท่วมหัว ตอนนี้เราไม่มีเงินจ่ายพวกเขา ลาเชลก็พูดเล่นๆขึ้นมาว่านี่เรากำลังจะโดนยึดประเทศงั้นเหรอมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่อัลเบิร์ตก็บอกว่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์อ่ะมันบอกอะไรได้เยอะ ทุกประเทศที่มีอยู่ต่างต้องการขยายพื้นที่และต้องการหาจุดอ่อนของผู้อื่นเพื่อจะได้ไปยึดครองน่ะสิอีวานก็บอกว่าประเทศจีนมีอายุราว ห้าพัน ปีแต่ประเทศของเรามีอายุแค่หลักร้อยปีและเขาก็เดาว่ากรมทหารของสหรัฐเนี่ยอาจจะถูกปิดล้อมอยู่อย่างน้อยก็ช่วงเวลาหนึ่งเครื่องบินทุกลำอุปกรณ์สื่อสารทุกชิ้นอุปกรณ์ จี พี เอส ใช้การไม่ได้เลยยกเว้นอุปกรณ์ที่เป็นรุ่นเก่าๆเขาบีบให้พวกเราใช้ชีวิตย้อนกลับไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้วและเขาก็เอาชิปโบราณซึ่งมันก็ระบุไว้ว่า Made in China ทุกชิปที่มาจากจีนเขาใส่ไวรัสเข้ามาด้วยสามารถเชื่อมต่อไร้สายได้จากทั่วโลกและสามารถแฮ็ก password ได้ด้วย ลาเชลก็ถามอีวานว่าคุณได้กำไลนี้มาจากไหนเขาบอกว่าได้มาจากนายอำเภอน่ะ เขาบังคับให้เราใส่เพื่อจะสามารถซื้อสินค้าในเมืองได้และก็ถามด้วยความสงสัยว่าแล้วทำไมเราไม่ใส่มันล่ะมันมีประโยชน์ต่อเรานะเขาก็บอกว่าไม่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยผมรู้สึกอะไรไม่ดีอย่าใส่มันดีกว่าเอมม่าก็บอกว่าหนูหิวน้ำซึ่งตอนนี้น้ำในบ้านมันไม่ไหลแล้วนะครับแล้วเขาก็พาลูกไปที่ห้องน้ำและไปตักน้ำในห้องน้ำในถังพักบนชักโครกซึ่งเธอก็ไม่อยากกินแต่ว่ามันก็จำเป็นครับตอนนี้เรามีน้ำอยู่จำกัดมากๆถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องไปในป่าอย่างเดียว เช้าวันต่อมาอีวานก็พบว่าไวรัสจากจีนมันแทรกซึมไปทุกอุปกรณ์ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามแต่ไม่สามารถใช้การได้เลยมันจะขึ้นจอสีแดง อีวานได้คิดค้นอะไรได้บางอย่างเขาได้เอามันฝรั่งจำนวนมากมาทำเป็นที่ชาร์จนะครับและมันก็ใช้การได้กองมันฝรั่งเหล่านั้นสามารถให้พลังงานได้อย่างเหลือเชื่อ ซึ่งมันก็เพียงพอที่จะชาร์จแบตให้กับเครื่องมือสื่อสารได้นะครับตอนนี้เลดก็บอกว่าฉันจะออกไปหาน้ำในเมืองนะตอนนี้สภาพเธออิดโรยมากๆแต่อีวานก็ห้ามเอาไว้ว่าห้ามไปไหนจะดีกว่าเดี๋ยวผมไปเองแล้วอีวานก็เดินออกไปหาน้ำครับ เขาเดินเข้าไปในเมืองแต่ตอนนี้สภาพในเมืองมันเละตุ้มเปะข้าวของก็จะกระจายมินิมาร์ทก็ถูกปล้นอาหารไปซะหมดที่นี่กลายเป็นเมืองร้างไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้ว เขาถึงกับตกใจมากและไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงและเขาก็เดินกลับมามือเปล่าโดยที่ไม่ได้น้ำเลยสักหยดแล้วก็ได้กอดกันกับภรรยาของเขาเขาไม่สามารถหาน้ำมาได้เลยแล้วเขาก็ได้บอกว่าในเมืองตอนนี้แย่มากเราต้องพึ่งตัวเองแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยราเชลก็บอกว่าตอนนี้น้ำในห้องน้ำก็หมดแล้วนะเมื่ออีวานเข้ามาในบ้านเขาก็ทำอะไรบางอย่างครับนั่นคือขับไสไล่ส่งอลองโซออกไปทุกคนก็ไม่เห็นด้วยที่ไล่อลองโซออกจากบ้านอีวานก็บอกว่าถ้าเราจะรอดมันต้องมีแต่พวกเราเท่านั้นตอนนี้อาหารมันจำกัดมากแต่เลสก็บอกว่าแต่อลองโซช่วยลูกสาวเราไว้นะอีวานก็บอกว่าเชื่อเถอะทุกอย่างมันจะเลวร้ายขึ้นหากจากที่นี่มีที่หลบภัยอยู่ที่นั่นเราอาจจะเจอฟิลอยู่ที่นั่นก็ได้และอีวานก็พยายามใช้เครื่องมือสื่อสารแต่มันก็ไม่มีใครตอบรับสภาพแต่ละคนตอนนี้มันอิดโรยมากๆพวกเขาขาดน้ำมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วในเวลาต่อมาเมื่ออะไรหลายอย่างมันบีบบังคับอาหารก็ใกล้หมดน้ำก็ไม่เหลือเรเชลจึงเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปจับกำไลและก็ใส่มันเข้าไป ปรากฏว่าก็มีเสียงดังขึ้นมาทันที บอกว่ายินดีต้อนรับด้วยคุณเรเชล คุณคือประชากรใหม่ เพลก็ได้ยินกับหูเขาเลยนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆคำว่าประชากรใหม่มันคืออะไร ราเชลก็บอกว่าเห็นไหมใส่แล้วไงอ่ะดีกว่าจะตายอยู่ที่นี่ ราเชลก็กำลังจะออกไปจากบ้าน แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากป่า แล้วอีวานก็วิ่งเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ต้องตกใจ ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชายหลายคนบุกเข้าไปในบ้านของลุงอัลเบิร์ต ลุงอัลเบิร์ตก็ตอบโต้ แต่ก็ถูกกลุ่มผู้ชายเหล่านั้นยิงตายนะครับ และพวกเขาก็ปล้นอาหารจากบ้านของลุงอัลเบิร์ตไป พวกเขารวบรวมมันไว้ในถุงดำ และก็คาดว่าไม่นานนัก พวกเขาต้องมาถึงบ้านของอีวานแน่ๆ แล้วอีวานก็วิ่งเข้าไปดูศพของลุงอัลเบิร์ต และก็เอาปืนสั้นของลุงอัลเบิร์ตติดตัวมาด้วย เพื่อเอาไว้ป้องกันตัว และกลุ่มผู้ชายเหล่านั้นก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของอีวานแล้วนะครับตอนนี้ อีวานก็รีบวิ่งลัดเลาะไปอีกทางหนึ่งเพื่อจะไปบอกทุกคนในครอบครัวให้รีบวิ่งหนี แต่ในขณะวิ่งนั้นปืนของเขาก็หายไป เขาบอกให้สมาชิกทุกคนในครอบครัว รีบหนีไปหลังบ้าน และกลุ่มผู้ชายเหล่านั้นก็บุกเข้ามาในบ้าน อีวานกับครอบครัว ก็แอบไปหลบอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่พวกเขาก็มาเจอตัวจนได้ ในช่วงระหว่างที่ชุลมุนกันอยู่นั้นนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ก็ได้มาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ แล้วนายอำเภอก็ถามว่าใครไม่มีกำไลให้นั่งคุกเข่าลง แล้วก็เอามือกุมศีรษะไว้ พวกเขาก็ทำตาม หลังจากนั้นก็ไม่มีใครคาดคิดครับ นายอำเภอได้เดินไปข้างหลัง แล้วก็ใช้ปืนสั้นจ่อยิงที่ศีรษะแต่ละคน ต่อหน้าต่อตาของอีวานและครอบครัว นี่คือตัวอย่างของการไม่ทำตามเจ้าหน้าที่ ใส่กำไลข้อมือซะ ผมเตือนคุณแล้วนะอีวาน และอีวานก็บอกว่าแบกอาหารและน้ำให้พวกเราบ้างเถอะ นายอำเภอก็ตอบว่าไม่ได้ ถ้าไม่ใส่กำไลข้อมือ คุณจะไม่ได้อะไรทั้งนั้น และก็บังคับให้อีวานซ่อมปั๊มน้ำจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อจะได้มีน้ำกิน ถ้าทำไม่ได้ ผมเอาจริงแน่ จากนั้นก็จากไป แล้วอีวานกับเลดก็ช่วยกันซ่อมปั๊มน้ำซึ่งมันเก่ามากๆครับ แล้วเรเชลก็เดินมาและบอกว่าฉันจะเข้าไปในเมืองนะ จะเข้าไปหาอาหารและน้ำแต่ตอนนั้นมันเกินเวลาบ่ายสามแล้วนะครับ ทันทีที่เรเชลก้าวขาออกจากบ้าน ก็เกิดปฏิกิริยาที่กำไลทันที มันส่งผลทำให้ร่างกายของเรเชลอ้วกออกมา เกิดความผิดปกติกับร่างกายทันที ตอนนี้เธอร้องทรมานมากๆ เธอร้องด้วยความเจ็บปวด มันร้อนจนลวกข้อมือของเธอเลยทีเดียว และเสียงสยามมันก็ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเรเชลก็ตายลงทันที มันเป็นเวลาที่สั้นมากๆ อีวานก็ขุดหลุมฝังศพด้วยความโมโหมาก ว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นนี่ วันต่อมาอีวานก็ยืนคิดว่าจะเอายังไงต่อกันดี ตอนนี้สภาพของเอมม่าก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ลูกสาวของพวกเขาใกล้จะตายแล้ว เพราะว่าร่างกายขาดน้ำมาหลายชั่วโมงแล้ว และอีวานก็เหมือนกัน ร่างกายของเขามันก็ขาดน้ำพละกำลังก็ถดถอยลงเรื่อยๆ เขาพยายามไปรวบรวมน้ำจากที่ต่างๆในบ้าน เพื่อจะมาให้ลูกสาวของเขากิน นี่คือน้ำแก้วสุดท้ายของบ้าน ซึ่งมันก็มีไม่ถึงครึ่งแก้ว และเอมม่าก็ได้ดื่มน้ำและก็เริ่มมีสติขึ้น และอีวานก็บอกกับภรรยาของเขาว่า คุณก็ต้องดื่มด้วยนะ เธอก็บอกว่าไม่ นี่มันสำหรับเอมม่าเท่านั้น ทันใดนั้นเครื่องมือสื่อสารของอีวาน มันก็รับคลื่นบางอย่างได้ครับ มีเสียงผู้ชายดังขึ้น ปรากฏว่ามันเป็นเสียงของฟิลนะครับ ฟิลบอกว่าที่ แอล เอ มีความวุ่นวายไปหมด มีคนตาย สามสิบเอ็ด ล้านคนทั่วเมือง จีนประกาศยึดประเทศของเรา เพราะเราเป็นพลเมืองของเขาแล้ว นายได้ยินไหม อีวานก็บอกว่ามีที่หลบภัยให้พวกเราไหมฟิลก็บอกว่ามีอีธานก็บอกว่ารีบมารับพวกเรานะน้ำหมดแล้วนายจะมาเมื่อไหร่ฟิลก็บอกว่าทุกคนในประเทศก็เป็นเหมือนนายนั่นแหละฟิลก็ได้บอกว่าพวกเขาต้องการตัวอีวานนะเพื่อจะไปแก้ไขระบบเพราะว่าอีวานมีความสามารถในการจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้เราจะส่งคนไปรับนายหลังจากนั้นคลื่นก็หายไปอีวานก็ร้องไห้ออกมาเพราะพวกเขาไม่มีความหวังแล้วรุ่งเช้าก็มีรถคันหนึ่งได้มาถึงบ้านของเขาเมื่อเปิดประตูออกมาก็พบว่าเป็นทหารนะครับแต่ทว่าทหารคนหนึ่งบอกว่าเรามีสิทธิ์ให้แค่คุณคนเดียวเท่านั้นนะอีวานก็บอกว่าคุณพูดอะไรกันแล้วครอบครัวผมล่ะทหารก็บอกว่าไม่ได้ผมให้เวลาคุณหนึ่งนาทีเลยก็บอกว่าอีวานคุณไปเถอะฉันอยู่ได้แล้วอีวานก็โมโหแล้วก็บอกว่าผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้าไม่มีพวกเขาไปด้วยแล้วทหารก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็เดินทางกลับครับแล้วเลก็ตบหน้าอีวานบอกว่าทำไมคุณไม่ไปอีวานก็บอกว่าผมรักคุณผมอยากอยู่แค่นี้ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหนถ้าตายผมจะตายพร้อมกับคุณและลูกแต่ฉับพลันนั้นอีวานก็ฉุกคิดอะไรบางอย่างครับเขารู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ที่นี่และแน่นอนนะครับมันเป็นเพราะกำไลนั้นหลังจากนั้นทหารสองคนก็บุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ลากตัวเอาอีวานออกไปครับพร้อมกับเอามือไขว้หลังและใส่กำไลสีแดงให้กับอีวานด้วยนะครับแล้วก็จับเขาขึ้นไปบนรถเมื่อฟื้นตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่งเขาก็นั่งอยู่ในห้องสืบสวนครับซึ่งในนั้นมันก็มีนายพลของจีนคนหนึ่งและในนั้นก็มีฟิลครับผมฟิลบอกว่าการใส่กำไลข้อมือสีแดงนั้นไม่ได้หมายความว่านายอยู่ผิดข้างอีวานนายเข้าใจอยู่ใช่ไหมแต่อีวานก็บอกว่านายเป็นคนทรยศนายรู้ไหมว่าเลเชลอ่ะตายแล้วเพราะกำไลสีแดงนั่นและเขาก็เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าออกมานะครับซึ่งชิปเหล่านั้นก็ผลิตจากประเทศจีนทั้งนั้นแหละครับฟิลก็บอกว่าใช่นายเป็นคนเขียนมันขึ้นมาเองด้วยมือของนายเองนายต้อง reboot ระบบซะเพื่อให้จีนสามารถครอบครองประเทศอเมริกาได้แบบสมบูรณ์และฟิลก็บอกว่าเขาได้จับภรรยาและลูกของเขาเป็นตัวประกันครับเพื่อบังคับให้เขาทำตามคำสั่งเดี๋ยวนี้และพระเอกก็เริ่มจัดการอะไรบางอย่างแล้วก็กด enter แล้วก็มีคำพูดออกมาว่าระบบป้องกันความปลอดภัยถูกยกเลิกแล้วฟิลก็บอกว่าขอบคุณมากตอนนี้นายจะไปไหนมาไหนได้อิสระแล้วแล้วเขาก็เดินจากไปเท่ากับว่าตอนนี้ระบบป้องกันประเทศของสหรัฐก็ถูกปิดลงแล้วนะครับหลังจากนั้นอีแวนก็ถูกส่งตัวกลับบ้านแต่เขาก็ได้น้ำและอาหารกลับมาบ้านด้วยนะครับแต่ในนั้นก็พบแต่อลองโซ่ครับที่กำลังอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่อีวานก็ถามว่านายมาทำอะไรที่นี่เขาบอกว่าผมเข้ามาเก็บของเนี่ยผมจะไปจากที่นี่ผมจะกลับเม็กซิโกไปหาครอบครัวของผมฉับพลันนั้นนายอำเภอก็เข้ามาที่บ้านของพระเอกนะครับนายอำเภอก็ควักปืนออกมาบอกว่าแล้วปั๊มน้ำอ่ะซ่อมหรือยัง แล้วอีวานก็ฉวยโอกาสตอนที่นายอำเภอเผลอใช้ปืนสั้นยิงจนเสียชีวิต แล้วอลองโซก็บอกกับอีวานว่าเราหนีไปเม็กซิโกด้วยกันเถอะซึ่งอีวานกับครอบครัวก็เห็นด้วยครับพวกเขาจะหลบหนีออกจากอเมริกาเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เม็กซิโกแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางตอนนี้ทุกคนในอเมริกาก็ไม่ต่างกับทาสนะครับพวกเขาอยู่ภายใต้อาณัติของจีนอย่างเต็มรูปแบบทุกคนมีกำไลสีแดงติดไว้ที่ข้อมือหลายคนอยู่แบบสิ้นหวังถูกจำกัดถูกควบคุมไปซะหมด และพวกเขาก็เดินทางมาถึงชายแดนนะครับเป็นชายแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ ปรากฏว่าอยู่ๆก็มีเสียงดังออกมาจากกำไลที่อีวานใส่อยู่นะครับ มันบอกว่าคำเตือนคุณกำลังออกนอกพื้นที่ อีวานก็บอกภรรยาว่าข้อมือผมมันร้อนมากตอนนี้ แล้วเสียงเตือนก็ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ มันบอกว่าคุณฝ่าฝืนกฎเคอร์ฟิว แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็ช็อกมากๆ เพราะเขาคิดว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ๆ อีวานได้เอาห่อผ้าห่อหนึ่งมาวางไว้ แล้วก็เปิดออกมา ปรากฏว่ามันคือเลื่อยไฟฟ้าครับ ทุกคนเห็นถึงกับสะดุ้ง อีแวนก็บอกว่าปิดตาลูกไว้อย่าให้ลูกเห็นนะ แล้วก็บอกกับอลองโซว่านายต้องช่วยฉัน เพราะฉันเคยช่วยนายมาแล้ว อลองโซก็รับเลื่อยไฟฟ้าจากมือของอีวานมากำไลนั้นเริ่มนับถอยหลังแล้ว อีวานก็บอกว่าทำเดี๋ยวนี้ และอลองโซก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดไปที่ข้อมือของอีวานจนขาด อีวานก็ร้องด้วยความเจ็บปวด อลองโซถึงกับเบือนหน้าหนี แต่ทุกอย่างมันก็เป็นแผนของอีวานนะครับ เขาเตรียมทุกอย่างมาเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันแผลและยาต่างๆ ตอนนี้ข้อมือขวาของเขามันขาดไปแล้ว แต่มันก็ดีเสียกว่าต้องตกเป็นทาสของประเทศจีน เพราะมันก็เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นครับ เขายอมสละข้อมือของเขาเพื่อจะได้มีชีวิตใหม่ แล้วก็ใช้ชีวิตที่เม็กซิโกกับครอบครัวแบบออฟไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และหนังก็จบลง สำหรับวันนี้มิสเตอร์สปอยต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดี